ไป let's go โอเคสวัสดีทุกคนครับวันนี้ก็จะเป็นรายวิชากรีฑาวันนี้เราได้สุดพิเศษมาอีกหนึ่งคนครับครูพัศพงศ์ยืนอยู่พงษ์พัฒน์พัฒนาพงศ์
ให้พัดพงเฉย
ไปเนี่ย พัฒนพงศ์จีระพัฒนาพงศ์ครับคุณนายของเราวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการ skip หรือการก้าวเดียวข้างเดียวนะครับวันนี้เราก็ จะให้มันเท่หน่อยวันนี้จริงๆแล้วผมยกแอลกอฮอล์ขึ้นมาจริงๆไม่ใช่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเน้นย้ำในเรื่องของเอ่อการแพร่ระบาด
ๆถูกไหมครับการแพร่ระบาดช่วงนี้นะครับก็ระวังนะครับเชื้อโรคไวรัสนะครับเอดส์เนี่ยเยอะเลย
อ่า ไม่ใช่เอาโควิดก่อนโควิดโควิด สิบเก้า เยอะมากเราถึงพกแอลกอฮอล์มานะครับวันนี้จริงๆก็เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ฝึกกันด้วยนะครับก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นใครไม่มีก็ใช้เป็นขวดน้ำก็ได้
ถูกครับ ขวดน้ำได้ครับ
หรือไม่มีขวดน้ำก็ใช้เป็นรองเท้าได้ประมาณสัก
เป็นรองเป็นกล่องรองเท้าเป็น
เป็นอะไรก็ได้
โอ้ความสูงประมาณนี้
ใช่เพื่อเพื่อพัฒนาทีนี้เราจะมาดูแบบฝึกที่หนึ่งกันครับที่เราโฟกัสนะครับคือหนึ่งการตั้งเข่าพร้อมกับล็อกข้อเท้าปลายเท้าชี้ขึ้นบนฟ้าพร้อมกับใช้เดินปลายเท้าครับตบลงและแบบฝึกที่สองคือการ
ได้หมด
skip วิธีการ skip นะครับหนึ่งยกเข่าพร้อมกับ skip ยกเข่า skip skip นะครับดูคุณนายนะดูคุณนายนะครับวางลงตบ skip อีกทียกขึ้นตบปึ้ง skip ลง skip เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นการใช้ขาเดียวในการ skip
เข้าใจไหม
ยกเข่าลงตบลงตบลงและแบบฝึกที่สองคือการ skip
ไม่อยู่บ้าน
skip เป็นแบบฝึกครับให้เรียนนะครับชั้นม สองนะครับไปปฏิบัติการไป ไป let's go หกเจ็ดแปด